สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ผมบุกมาถึงอาณาจักรอะไหล่แต่ง ของร้าน ที ที เอ็น อะไหล่แต่ง บุรีรัมย์ นะครับ เอาทำไมผมได้มาถึงณจุดนี้ฮะ วันนี้ผม เอาเจ้า เดก้าครับผมเดก้า ร้อยเก้าสิบห้าอิซูซุหก เอช อี วันหนึ่งนะครับผม เอามาติดตั้งกันชนใหม่นะครับ นี่ แล้วก็ใส่หมวก นะ เพื่อความสวยงามนะครับผม ที ที เอ็น นี่ ย้ายฐานการผลิตมา อยู่อีกที่หนึ่งนะร้านที่เราเคยไปนี่ไม่มีแล้วนะครับ ย้ายฐานการผลิตมาไว้จุดใหม่ส่วนจุดจำหน่าย อะไหล่แต่งก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม เอา ตอนนี้ก็ทีมงานก็พักเที่ยงกันพอดีนะฮะ เราจะเห็นว่าแต่ละจุด นะครับผม มีหลายแผนกเลยทีเดียวนะครับ นี่ใครอยากจะแต่งรถ สวยๆนะ เน้นเลสให้ผมเน้นเลสเนื้อเลสทั้งหมดเลยนะครับพวก อ่าเนี่ยกันชน หลายรุ่นครับผมอิซูซุ ฮีโน่ มิตซู หลายรุ่นหลายแบบนะครับผมมาชุดบันได ก็มีนะครับผมเป็น ชิ้นงานอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่ากันชน อ่า ของยี่ห้ออะไรเนี่ยมีทั้งเด็กก้ามีทั้งอิซูซุนะครับผมตัวนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งย้ำหมุดนะครับผมย้ำหมุดมีชายล่างด้วยนะครับ นะเพิ่มความแข็งแรงนะครับผม ย้ำหมุดนี่ก็มีลวดลาย เทพนม นะครับ เลสอย่างดีครับผม งานน่าจะเป็นงานงานชุบครับผมงานชุบเลสเงานะครับ อุปกรณ์ต่างๆเยอะมากเลยครับผมนะ นี่ นี่นี่นี่ อันนี้น่าจะเป็นหมวกของเรา นะครับ หมวกตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้ตัวเก่าโอ้ ตัวตัวเก่าเอาเทิร์นได้ไหมเนี่ย ฮะ เอา ตัวเก่ามันเสียหายนะครับผมนี่ ใช้ได้แต่ไฟอย่างเดียวระบบไฟเอ๊ะตัวเก่าใครทำลุงเปล่า
ทำ
ลุงเป็นคนทำนะเออเนี่ยลุงครับเป็นคนทำนะครับ อ่า อันไหนแข็งแรงกว่า ตัวใหม่แข็งแรงกว่านะ โอ้
โอ้ยเป็นยังไงครับ แห้งกันได้กับบนเรือหรอก ไม่หลง
<laughs> อ่า โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าหมวก
หมวกสองชั้น
สองชั้นเนาะ มีสามชั้นไหม
ไม่มีมีแต่สองชั้นยืดหกสิบห้ากับเจ็ดสิบห้า
มีมี อ๋อมีหนึ่ง
ชั้นหนึ่งยืดห้าสิบห้าก็มี
หนึ่งชั้นกับสองชั้นเนาะ อ๋อ
ชั้นหนึ่งสองชั้นสาม
ก็คือลุงทำได้ทุกรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกรุ่น
รุ่น
รถ รถอ่ารถ บรรทุกรถแมคโครก็ทำนะหมวกแมคโครก็ทำ
หมวกไม่โกก็ทำ
<laughs> อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะผมนะ
ใช่
เออแต่หมวกใส่หัวเนี่ยไม่ทำนะ
ไม่ได้ทำหมวกใส่หัวไม่ได้ทำใส่แต่หมวกใส่หัวรถ
เออใส่หัวรถ
ของแมคโครของรถรถปิกอัพก็ยังใส่เลย
เออ ปิกอัพก็ทำได้เนาะหมวกนะครับนี่ใช่ไหมเครื่องทำหมวก
ครับ ครับเครื่องพับหมวก
นี่ครับ เป็นเป็นเป็นเครื่องพับนะครับ นะ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรนะอ่า
เป็นแผนกขัด
ขัด ขัดเงานะ
ครับ
ขัดเงาโอ้นี่บันไดอันนี้น่าจะเป็นราวบนด้วยอะไร
ตัวส่วนนั้นก็มา
ประตูอะไร
ตัวนี้ประตูบ้าน
ประตูบ้านรับทำด้วยนะ
ก็ทำของเขาแก่แหละ
อยู่แต่ถ้าแกรับงานมานะ
ครับ
เดี๋ยวออเดอร์ให้เรานะครับ อืม อันนี้ใส่เดก้าเนาะ
ครับ
ตัวนี้สามพันกว่านะตัวนี้นะครับ สามพันเท่าไหร่อ่ะ สามพันเจ็ดด้วยนะ ไม่ได้ใจเหมือนกันเดี๋ยวให้ช่างถ้าพัก พักเที่ยงครับพักเที่ยง ก็พักเที่ยงเราก็เดินดูครับผมนะ เอานายกันชน
แล้วชน
เดี๋ยวไปดูกันชนหน่อย กันชนตัวนี้ผมเลือกเป็นกันชนรุ่นใหม่ครับผม เป็นของ
โคเพีย
โปรเฟียนะครับผมนะ
เหมือนเป็นของเดก้า
อืม โปรเฟียนี่ตัวนี้มันเป็นกันชนของสามใบปัดใช่ไหม นะครับ เงาวับเลยนะ แต่จะใส่เลยไม่ได้ไหม ใส่เลยไม่ได้เนาะ มันต้องย่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องตัดนะครับผมเพราะว่าหน้าของ สามใบปัดเนี่ยมันจะไปใส่กับเรก้า ร้อยเก้าห้าอะไรไม่ได้นะเออ ก็เดี๋ยว ตัดย่นครับผมย่น ไม่รู้ย่นไปอีกกี่เซนนะตอนนี้กำลังวัดอยู่อะ ย่นเยอะไหมลุง
ไม่เยอะมัน สองเมตรสี่สิบแล้วก็ย่นออกยี่สิบเซน
อ๋อ อืม เพราะว่าใส่ตัวนี้ไปดูดีอะ
ครับ
รอเลย <laughs> เออโอ้ราคาแพงมานะ เจ็ด พันห้าครับผมเจ็ดพันห้านี่ราคาโปรนะ ราคาโปรครับผมยังไม่ได้ขอเฮียลดพิเศษนะมาโปรโมทให้เนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้งาน อันนี้งานอะไร
งานพวกที่
อ๋อนี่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 อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลาไพ่อะ โค้ง
โครงโครงด้านบนเนาะโครงด้านบนด้านบนของหัวรถนะครับ สองขามันมีกี่ขาทั้งหมดเนี่ย สี่ขา
สองขาพวกเราหน้าผากมันก็มีสี่ขา
อ๋อ อ๋อโอ้โห นี่คืองานฝีมือนะผมนะ ไม่ได้ใช้หุ่นยนต์เนี่ยนะคนผลิตนะฮะ เราบางทีเราไปที่ร้านเห็นแต่ที่ร้านซื้อแต่วันนี้ฐานการผลิตนี่ ที่นี่เรียกว่าครบเลยครับผมบันได นี่ ฮีโน่อีซูซุมิตซู มีหมดเลยครับทุกคนนะ โอ้โห อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก ชายล่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้น ขึ้นชุดบนหลังคานะครับผมนะ นี่ งานนี้งานย้ำหมุดนะย้ำหมุดเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นงานท่อไอเสียนะครับผมท่อไอเสีย นี่ท่อก็แล้วแต่ขนาดเลยครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกท่อเล็กท่อใหญ่ เอาแบบหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้นะทำได้หมดเลยนะครับ นะครับ งานนี่ งานราว อันนี้ราวหลังคาครับผมสวยนะสวย ตัวนี้โอ้ นี่ครับ เด่นลวดลายด้วยครับผมนะงานไทยเท ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นราวไฟนะครับผมราวไฟ นี่ สินค้าประเภทนี้นี่ขายดีครับขายดี ตราบใดที่ยังมีการ เล่นรถ บรรทุกรถแต่งสิ่งแต่งสวยนี่สินค้าพวกนี้ก็ยัง อยู่ในตลาด ของเมืองไทยนะครับผม เห็นว่า บางเจ้านี่ส่งขายออก ต่างประเทศนะครับผมนะนี่ ประมาณนี้ครับผมนะก็ พักเที่ยงพอดีครับผมนะพักเที่ยงพอดีก็ ช่างก็ยังไม่ทำงานนะถ้าทำงานนี่คุยกันไม่รู้เรื่องครับเสียงดังป้งเป้งป้งเป้งนะ นี่ครับ ฝั่งนี้กันชน ตัวนี้นี่น่าจะเป็นของ อีซูซุ สามร้อยหกสิบครับผมนะสามหกศูนย์ นะครับ นี่ครับงานกันชนนะครับกันชน โครงสร้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยว ติดตั้ง ออกมาแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชม กันกับคลิปนี้นะฮะ กับการติดตั้งกันชน เจ้าเดก้านะครับ อ่าตอนนี้ช่างตัดแล้วนะครับ ตัดเพื่อที่จะย่นให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ประกบ ตอนนี้หมวกก็เอาไฟเดิมครับผมไฟเดิม ตอนนี้เช็คไฟมีขาดไหม
เดี๋ยวครับแป๊บนึงกำลังเช็คไฟอยู่ครับ
กำลังเช็คไฟอยู่
ครับผม
อืม ตอนนี้ก็เริ่มถอดแล้วครับ อ่าเริ่มใส่หมวกแล้วครับ หยุด ตอนนี้ติดตั้งกันชนแล้วครับผม กันชนพร้อมหมวกพร้อม แล้วต่อระบบไฟครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมกันชนใหม่แก้มใหม่หมวกใหม่ครับ ดูหล่อขึ้นเยอะเลยครับผมนะ ใครสนใจแต่งรถสวยๆครับผมฝากกันด้วยครับผมร้าน ที ที เอ็น อะไหล่แต่งบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาเปลี่ยนฝากระโปรง แล้วก็ ชุด แก้มแก้ม